สวัสดีครับวันนี้พาเพื่อนๆมาดูลีลาพี่ใหญ่ออกลวดลายฮะ รถขุด สุดหินนะรถขุดงานเหมืองนะไซส์ใหญ่ของ XCMG ฮะตัวนี้เป็น ตัว XCMG XE490DK ฮะรถขุดไซส์ใหญ่เลยนะเทียบไซส์ตัว500นั่นแหละนะฮะวันนี้นะฮะออกงานหินครับออกมากินงานหินนะหินร้วนๆนะฮะ ไม่มีดินปนเลยครับนะกับภารกิจตั้งกองสต็อกนะฮะนะกองหินนะครับในโรงโม่นะ ก็ มาดูลีลารุ่นใหญ่ กันนะวาดลวดลายกันนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับนานๆจะเห็นกันทีนะกับพี่ใหญ่สุดคันนี้ XCMG XE490DK นะครับกับขุมพลังนะเครื่องยนต์ Cummins นะ375แรงม้าครับ บุ้งกีบิ๊กเบิ้มเลยนะบุ้งกีขนาด2คิวครึ่งอ่ะเผลอๆมีถึง3คิวด้วยซ้ำนะนี่นะขนาดเราส่องกันระยะไกลขนาดนี้ยังเห็นถึงความยิ่งใหญ่อลังการเลยนะครับแล้วก็แหวแวดล้อมไปด้วยเสียง background ที่โอ้จึกจักจึกจักนะครับ สมกับเป็นบรรยากาศงานเหมืองจริงๆนะ ตรงนี้ก็ถือว่าบรรยากาศดีสุดยอดเลยนะเดี๋ยวให้ดูภาพบรรยากาศโดยรวมนะ background ก็เป็นภูเขานะครับนะมีกองสต็อกหินนะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะตรงนี้ก็ รวบรวมเครื่องจักรหนักนะ แทบจะทุกยี่ห้อเลยแล้วกันนะก็ว่าได้นะครับXCMG XE490DK ของเราก็มาอยู่ด้วยนะร่วมกันทำภารกิจนี้ฮะถือว่านะฮะมันกันไปเลยนะครับ แล้วเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูนะครับกับ เครื่องจักรหนัก XCMG by China Machine และผมกบวังน้อยครับ ทำหน้าที่ถ่ายทอดเช่นเคย อ่ะสวัสดีครับ